พสกนิกรชาวจังหวัดพังงาครับได้มีการเดินทางเข้าเฝ้าเพื่อกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยมีส่วนราชการร่วมอำนวยความสะดวกตลอดการเดินทางครับ เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับที่บริเวณศาลากลางจังหวัดพังงาอำเภอเมืองจังหวัดพังงานายบัญชาธนูอินทร์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาได้เป็นประธานในการปล่อยขบวนรถโดยสารจำนวน 18 คันเพื่อนำพสกนิกรชาวจังหวัดพังงาชุดแรกจำนวน 804 คนเดินหน้ามุ่งนะครับสู่กรุงเทพมหานครเพื่อเข้าเฝ้ากราบบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทโดยมีกำหนดเข้ากราบถวายบังคมในวันนี้นะครับซึ่งการเดินทางครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อแสดงความอาลัยและน้อมถวายเป็นพระราชกุศลด้วยความจงรักภักดี สำหรับประชาชนที่เดินทางไปในรอบแรกนี้เป็นพี่น้องราษฎรประชาชนนะครับจากอำเภอเมืองพังงาอำเภอตะกั่วป่าและก็อำเภอตะกั่วทุ่งซึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่ของเทศบาลเมืองพังงาเทศบาลเมืองตะกั่วป่าและเทศบาลตำบลโคกลอยโดยมีทางด้านของนายอำเภอและก็คณะผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็หัวหน้าส่วนราชการมาร่วมส่งให้กำลังใจและส่งขบวนรถกันอย่างพร้อมเพรียงครับ
ในการนี้ค่ะก็เพื่อที่เป็นความปลอดภัยสูงสุดตลอดการเดินทางค่ะได้รับการอำนวยความสะดวกจากเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงนะคะสำนักงานขนส่งจังหวัดพังงาสถานีตำรวจภูธรเมืองพังงาทีมแพทย์พยาบาลแล้วก็อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสม.ค่ะซึ่งก็ได้ร่วมกันในการตรวจสอบสภาพรถรวมถึงความพร้อมของพนักงานในการขับรถอย่างเข้มงวดพร้อมทั้งกำหนดจุดแวะพักเป็นระยะนะคะเพื่อให้ประชาชนนั้นเดินทางถึงจุดหมายแล้วก็กลับภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพค่ะ ส่วนที่จังหวัดพัทลุงในวันนี้นะคะตรงบริเวณสนามกีฬากลางจังหวัดพัทลุงค่ะนายธราวุฒิช่วยเกิดรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงได้เป็นประธานในพิธีปล่อยขบวนรถบัสนะคะเพื่อที่จะนำประสงค์นิกรชาวจังหวัดพัทลุงชุดแรกค่ะจำนวน753คนจากอำเภอปากพยูนอำเภอบางแก้วแล้วก็อำเภอป่าบอนเดินทางมุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานครเพื่อรอเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทโดยการเดินทางในครั้งนี้ก็จัดขึ้นด้วยการอำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชนในการร่วมกันแสดงความอาลัยและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ
ซึ่งทางด้านของนางนิชาคงนินจากจังหวัดพัทลุงนะครับก็ได้เปิดเผยว่าจังหวัดพัทลุงนะครับขณะนี้มีผู้ประสงค์เดินทางรวมทั้งสิ้น 3,000 คนแบ่งการเดินทางออกเป็นจำนวน 4 รุ่น รุ่นละประมาณ 750 คนสำหรับคณะที่เดินทางในรุ่นที่1นะครับก็จะมีกำหนดเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในวันพรุ่งนี้ในช่วงของเวลาประมาณ 10:30 น.
เพื่อให้การเดินทางเป็นไปอย่างเรียบร้อยและก็สมพระเกียรติ ทางจังหวัดพัทลุงนะครับก็ได้มีการเตรียมมาตรการความปลอดภัยอย่างเข้มงวด โดยมีเจ้าหน้าที่ประสานงาน เจ้าหน้าที่สาธารณสุข ทหารและสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน ร่วมดูแลความอำนวยความสะดวกนะครับตลอดเส้นทาง รวมถึงมีการตรวจสอบนะครับเรื่องของยานพาหนะให้พร้อมใช้งานเพื่อให้ประชาชนทุกคนสามารถที่จะเดินทางถึงจุดหมายปลายทาง แล้วก็กลับภูมิลำเนาได้โดยสวัสดิภาพนั่นเองครับ